สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Accessory to Car นะคะ คลิปนี้จะมาอธิบายถึงหน้ากากวิทยุ HONDA CRV ปี 2016 ถึง 2021 งานไต้หวันสำหรับวิทยุจอ 7 นิ้วค่ะ หน้าตาของรถรุ่นนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ และหน้าคอนโซลวิทยุเดิมจะเป็นแบบนี้ค่ะ ทางด้านซ้ายมือคือตัวอย่างกรอบหน้าวิทยุที่ประกบกับจอ Pioneer เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนทางด้านขวามือเป็นกรอบหน้าวิทยุงานไต้หวันเกรด A มีส่วนผสมของ ABS ซึ่งมีความคงทนสูง ไม่กรอบและแตกหักง่ายเมื่อใช้ไปเป็นระยะเวลานานๆค่ะ วัสดุจะดีมากกว่างานจีนที่เป็นพลาสติกล้วน เสี่ยงที่จะแตกหักง่ายเมื่อถึงอายุการใช้งานนะคะ หน้ากากรุ่นนี้สามารถใส่กับจอแบรนด์ขนาดตัวเครื่องมาตรฐาน 2 ดิน 6.8 นิ้วค่ะ ขนาดตัวเครื่องของจอหรือวิทยุที่ใส่หน้ากากตัวนี้ได้จะต้องมีขนาดความกว้าง 17.8 เซนติเมตร ความสูง 10 เซนติเมตรค่ะ หน้ากากตัวนี้จะเหมาะกับวิทยุแบรนด์ JVC Pioneer KENWOOD ALPINE และ SONY ค่ะ ถ้าเป็นวิทยุของจีนต้องวัดขนาดก่อนสั่งซื้อนะคะ ในชุดสินค้าจะมีแถมสายไฟ และสายต่อเสาสำหรับต่อวิทยุใหม่ค่ะ ขาเหล็กสำหรับยึดวิทยุให้ด้วยค่ะ รถรุ่นนี้พวงมาลัยเป็นระบบแคนบัส ถ้าไม่ใช้ฟังก์ชันต่างๆที่อยู่ในพวงมาลัยไม่สามารถใช้งานได้นะคะ ซึ่งทางร้านไม่มีกล่องไปให้ลูกค้าค่ะ ต้องหาซื้อเองนะคะ ถ้าสนใจสินค้าสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ LAZADA และ SHOPEE ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ